อยู่ปั๊ม ปตท. บางแก้วนะครับ ใส่มันนะครับ
GUS ครับ GUS ระเบียบที่มานี้
ผมได้เลยนะครับ ไอ้น้องบอยได้ลาวจังหวะเลยนะครับ ไม่มีที่ไหนนะครับ 306 แม็กรูดอย่างในของผมกะเดียว <laughs> ครับผม หนุกๆ ครับ ใช้ความคิดและจินตนาการนะครับ ในการทำรถ
รุ่นนี้มี ครับ รุ่นเดียวเลย ทำมาประดิษฐ์ทดลอง
ไม่ นี่ครับ พอออกมาใหม่นะครับ รถใหม่ผมนะครับคันนี้
ลองกันได้
308
เป็นโคกครับ
โชว์ทางเรียบนะครับ
นี่ที่อยู่ตื้นครับ พวกคนขับแต่ครับ เรียกว่าใครเป ใครแก้มตาครับ
ยี่กับ 306 เลย ไม่เป็นหรือ 306 วิ่งแรงเดี๋ยวทำกันนี้
เล็กไวโรครับ ตัวนี้แม่พี่ครับ เล็กไวโรครับ ก็รอง
จะได้หนุ่ม
เล็กไวโรโอนครับ ตัวนี้ไปดีแม่พี่
306 คันนี้รถคันนี้ของผมนะครับ ผมเป็นคนดาวน์ให้นะครับ ปะบักเซม ก็คือป้อนกันมา ดุเดือด ปล้ำกันเหนื่อย เฮ้ย อะไรก็ไว้หลุด ลุยๆ นะครับ พอหลุดแล้วก็อยากได้แล้วกัน นี่ก็คือการลองรถครับ ลองกับ 306
308 อยากลองของครับ
นี่นะครับ 110 แล้ว ไม่ทัน 306 306 ไม่หมดทีนะครับ ที่ว่า 306 ไม่หมดทีนะครับ แต่ว่า 308 กดจมมาแล้ว เดี๋ยวไม่เตรียมเลยครับ เดี๋ยวผมทำให้เล่นว่า บอก
แล้วผมได้ไปจม
ครับผม แต่วิ่งนะครับ 308 คันนี้วิ่งรถ เครื่องดีมันเลย ดีจริงครับ ราคาดีครับ
แต่ว่าเหมือนที่ว่าครับ
นี่นะครับ มันจังหวะไม่ให้กัน ไม่ตรงกันตอนนั้น อาจจะดูตายได้
ลูกเบอร์ใหญ่ครับ เบอร์ใหญ่สุดเลยครับ ควันมาไม่ได้ว่าเรือ
บอกว่านี่จะกับมันหมดมันกันนะครับนะ พอยีกันเสร็จนะ ก็มาเริ่มมันที่ปั๊ม ปตท. กันเลย มาตาที่มัน อะไรวะ ไม่ได้บอก ตาที่มันได้น้อง
เหมือนกัน
เราเปื่อนกันเลย นั่นเลยนะครับนะ บ้านนะครับนะ เอ็มบอกเราสนุกสนานกวนๆ นะครับ นั่น นั่น นั่น
โอ้
ป่าบอยตกใจนะครับ ตกใจป่าบอยนะครับ
โอ้ มาครับผม
น้องบอยใช่ไหม ว่าใช่ครับ
เนอะ
โอ้ย ความตายสวยจังเลยนะครับนะ ไม่คิดไม่ฝันเลยนะ